เอาแล้วนะครับวันนี้เราก็ จะออก เดินทางเที่ยวไปเล่นแถวไปออกกำลังกายเนาะแถว บึงมะขามเทศนะครับแถวมีนบุรี ไปออกกำลังกายหลังฝนตก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เขาจะเปิดหรือเปล่า เพิ่งวันนี้ประกาศ แบบว่าล็อกดาวน์ด้วยเนาะแต่ออกกำลังเดี๋ยวก็รู้ว่าจะไปได้หรือไม่นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปเดินทางกันดีกว่าเอาออกมาเข้าเส้นเกษตรนวมินทร์แล้วเดี๋ยว เราจะตรงมุ่งหน้านะครับ ไปทางเส้นตัดใหม่เนาะแล้วก็ข้ามไป ลงที่ถนนรามอินทราเลยแล้วก็วิ่งยาวไปมีนบุรีเนาะ แล้วก็เข้านิมิตใหม่ไปกลับรถมาแล้วก็ขับยาวตรงไปนิดนึงก็ถึงบึงละ วันนี้ดูแล้วรถเหมือนจะไม่เยอะนะ สบายสบายแดดก็อ่อนๆฝนเพิ่งตกด้วย เมื่อกี้ก่อนออกจากบ้านมาร้อนมากเลยอันนี้เออมาได้ลมในระหว่างขี่นี่ก็ค่อนชั่วขึ้นเยอะเลย ค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พัก แต่ระยะทางก็ไม่ไกลครับสิบกว่าโลสิบยี่สิบโลประมาณนั้น ไม่ได้ขี่ไปไหนไกลก็ขี่แถวบ้านนี่แหละ อยู่แต่บ้านก็อุดอู้นะออกมาขี่บ้างให้มันสนุกสนุก เดี๋ยวเลยแยกไฟแดงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันสักหน่อย ตรงเส้นถนนตัดใหม่นะจะมีปั๊มอยู่เดี๋ยวเราค่อยเติมกันตรงนั้น รถโล่งมากอ่ะปกตินะถ้าห้างไม่ปิดนะไม่มีทางน้อยอย่างนี้แน่นอน สดชื่นครับ เอาละครับเราเติมน้ำมันไปละโอ้โหตอนนี้น้ำมันขึ้นมาแพงมากเลยนะครับจากยี่สิบสามมาเป็นยี่สิบเก้าแล้วตอนนี้ แพงโคตร เดี๋ยวเราก็วิ่งตรงยาวเลยนะครับไปลงรามอินทราเลย ไปแล้วครับ เส้นนี้ก็โอ้โหรถก็วิ่งเยอะอยู่นะเพราะว่ามันตัดระยะทางไปได้เยอะเลยคนก็มาชอบใช้กันตอนนี้ หวังว่าฝนคงจะไม่ตกมาแล้วนะ ตกมาแล้วกล่อยเลยงานเนี้ย อากาศแบบนี้กำลังดีขอลมเย็นๆจะได้เดินแบบชื่นใจนะ ดีงามมากครับ อากาศตอนนี้มันก็ไม่ร้อนไม่เย็นนะ อบอบนิดนิด เมื่อคราวที่แล้วเรามาตอนเช้า แต่ว่ามาสำรวจเส้นทางเฉยๆนะแต่เราไม่ได้ลงไปเดินหรอกเพราะว่า มาดูเส้นทางแต่วันนี้ก็มีเวลาแล้วอ่ะเย็นๆเอาสักชั่วโมงหนึ่งเดินให้รอบนะ เรียกเหงื่อหน่อยเมื่อวานไปเดินมารอบหนึ่งแม่ไม่ได้เดินนานเข่าอ่อนเหมือนกันนะ เราแก่ซะแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ นี่ครับเส้นนี้เลย Work from home มาสองเดือนกว่าแล้วไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานเลย เริ่มขี้เกียจขี้เกียจแล้ว เริ่มขี้เกียจเดินทางไปทำงานนะแต่ไม่ขี้เกียจเดินทางขับรถเล่นเนาะ นี่ครับแล้วก็ตรงไปทางนี้เลยโอ้ย คือตรงนี้ทำไมลมมันเย็นวะเนี่ย พอพ้นเขตเมืองไปมีต้นมงต้นไม้หน่อยโอ้โหเย็นนะโอ้ยมันฉ่ำเลยอะเย็นฉ่ำๆเลย โอ้เนี่ยนะอยู่บ้านกลางเมืองมันก็อย่างเงี้ยนะร้อน แค่มีต้นไม้นิดนึงก็โอ้ชีวิตก็ดีขึ้นละ เย็นฉ่ำเลยเนี่ย เดี๋ยวจะร้อนอีกรูปหนึ่งเพราะเข้าเมืองอีกแล้ว ต้นไม้นิดเดียวเข้าเมืองต่อ เส้นนี้ก็ทำรถไฟฟ้านะเป็นโมโนเรลนะ ก็สร้างเร็วเหมือนกันเลยอยากจะลองไปนั่งดูเนี่ยไปถึงนู่นเลย สมุทรปราการเลยนะ ไปสำโรงอะไรนู่นเลยนะ เป็นรถไฟฟ้าระบบนี้เป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับแบบไม่ต้องใช้คนแบบไม่ต้องใช้คนขับอ่ะมันวิ่งเองอ่ะ ดีงามมาก สร้างเร็วๆก็ดีหน่อยนะรถติดจัง ตอนนี้สักสามสี่ปีนะเราก็มีรถไฟฟ้าใช้ละ ทั่วกรุงเทพเลย เป็นใยแมงมุมเลยคราวนี้ เสียดายสถานีมันไม่ต่อกันนะ ถ้ามันเดินต่อกันแบบของเมืองนอกก็จะดีอ่ะ อันนี้ต้องขึ้นขึ้นลงลงยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ดีก็ไม่มีเนาะ แต่เราไม่สนอยู่แล้วเราเว้นตลอดอยู่แล้ว โอ้โหมีสายทัวริงมาข้างๆครับโอ้โห เอ็น แม็ก เหมือนกันเลย โอ้โหรถเขาจัดเต็มจริงฮะสวยสวยสวย ตายแล้วโอ้โหฟู้ดแพนด้าสายทัวริงครับ ไปแล้วครับ โอ้โหเขาเป็นตัวใหม่ตัวใหม่ด้วยของผมตัวเก่า โอ้โหร่อนร่อน ตามไปตามไป อันนี้เขาเรียกทัวริงในเมืองนะแม่ เฟี้ยวจริง ขี่ชิลมากเลยนะดูโอ้โหท่าทาง แม่ ขี่ทั้งวัน รถผมนี่วิ่งมาหมื่นกว่าโลแล้วยังไม่ได้ล้างชุดข้างเลยนะ เดี๋ยวว่าต้องไปล้างชุดข้างแล้วก็ ว่าจะสับใช้ ชามปรับองศาซะหน่อย แล้วก็ว่าจะเซ็ตโช้คอัพหน้าใหม่ด้วย ขี่จะได้ไม่เพลียเนาะจะได้แบบไม่ล้าเนาะลดแรงกระแทกด้วย เดี๋ยวถ้าไปแล้วยังไงเดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ให้ฟังนะว่าที่ทำไปเนี่ยมันโอเคไหมมันดีกว่าเดิมไหม อันนี้เดิมๆเลยครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลย ขับแบบบ้านๆเลยครับ สามปีวิ่งมาหมื่นกว่าโลเอง วิ่งทำงานอย่างเดียวเลยครับ เคยออกต่างจังหวัดไปครั้งสองครั้งเอง ก็ไม่ไกลมากนะวังน้ำเขียวไปอยุธยาอะไรเงี้ยใกล้ๆ จังหวะมันยังไม่มีจะไปด้วย เดี๋ยวเราก็ต้องหาแล้ว one day trip เขาใหญ่ว้ารีวิวจุดท่องเที่ยวซะหน่อย เอาให้ครบมีแต่คนถ่ายรูปมาให้ดูเนาะ นี่เราเอาภาพเคลื่อนไหวมาให้ดูเลยดีกว่าจะได้แบบว่าได้อรรถรส ตอนนี้ตามห้างน่าจะขายดีนะคนน่าจะเยอะอะเพราะว่าคนก็ชอบมาตุนของ จริงๆไม่ต้องตุนก็ได้ของก็มีตลอดแหละ ตุนไปทำไมเปลืองตัง ตังค์ยังไม่ค่อยมีอยู่สมัยนี้ โอ้โห ดูเขาขับรถกันเลยครับ จะเข้าซ้ายมาแทนที่จะมาต่อท้ายนะมาปาดหน้าชาวบ้านเขานะแล้วแล้วก็มาเบียดเข้า ขับรถมักง่ายมาก เราก็ต้องคอยระวังนะเราขับรถระวังแล้วต้องระวังตัวเองแล้วเราต้องระวังคนอื่นด้วย ชีวิตอยู่ยากขึ้นทุกวัน
ไปทางข้างหน้าก็จะเหมือนกับเป็น
เสาชิงช้าหน้าศาลากลางนะ เป็นเสมือนเป็นสะพานแขวน ไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่าต้องมาลุ้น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 เขาเปิดไหม เปิดไหมเปิดไหม อ้าวมีรถน่าจะเปิดอ่ะ พี่เข้าไปเดินได้ใช่ไหมพี่ ครับ ครับผมครับ ถึงแล้วครับโอเคจอดรถแล้วเดี๋ยวเราไป
เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บึงสะแกงามนะครับ หรือบึงมะขามเทศนะครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้า ของที่เราจะใช้สำหรับเดินแล้วก็วิ่งแล้วก็ที่ปั่นจักรยานแต่ตอนนี้ยังปั่นจักรยานไม่ได้เนาะ เราไปเริ่มเดินกันดีกว่าเพราะว่ามันเย็นแล้วเดี๋ยวฝนตกไปดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะ ตรงนี้เป็นเลนปั่นจักรยานแน่นอนเลยสีฟ้าๆเนี่ย รอบ บึงเก็บน้ำเนี่ย เขาว่าประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลนะ บรรยากาศดีเลย คล้ายๆที่บึงหนองบอน ร่มรื่นด้วย โอ้โห ดูสิ ดีมากเลย โอ้โห นี่นะครับ อื้อหือ
เก้าพันสองร้อยเมื่อวานครับเก้าพันสองร้อย เจ็ดสิบรายนะครับ
ตอนนี้เราเดินมายังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะ ชมนู่นชมนี่ถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันนะ ชิวๆนะบรรยากาศไม่น่าจะเหนื่อยเพราะว่า มันร่มมันเย็นเดินไปเรื่อยๆ ไปเดินกันต่อเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะที่เขาทำไว้ให้คนที่มาใช้บริการที่บึงเนี้ยไปดูนะ ห้องน้ำดูดีมากเลยไป เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดู ระหว่างทางไปเราก็รู้สึกว่าจะเจอซาฟารีด้วยนะ มีซาฟารีซาฟารีแบบว่าเป็นแบบสวนสัตว์เปิดเลยนะ ไม่ไม่ได้ขังกรงนะเนี่ย เราก็เจอควายเผือกครับ ควายเผือก นี่ ควายเผือกครับ มีสามตัวนะ โอ้สุดยอดเลยอะ มีสัตว์ให้เราดูด้วย โอ้นี่นี่ลูกมันน่ารักมากเลย โอ้ดีงามอะอืมสุดยอด ตอนนี้เราก็เดินมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งแรงหนึ่งแล้วนะ ประมาณสองกิโลกว่า เพราะว่ารอบๆบึงตรงนี้มัน ก็ประมาณสี่กิโลกว่า แต่ว่าดีที่อากาศมันเย็น ดูเหมือนจะไม่กว้างนะ ดูเหมือนว่าหลอกตา แต่จริงๆมัน ก็ มีความคดเคี้ยวอยู่ข้างใน แต่เราก็ไม่หวั่นนะครับ เราต้องไปสู้ต่อครับไปเราเดินกันต่อดีกว่าไปเลยครับ เราก็ จะพาไปดูห้องน้ำนะ เขาสวยดีนะ มีบริการอยู่จุดเดียวนะ ตรงบริเวณสนามเด็กเล่น ทางเดินรอบๆสวยเชียว เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ล้างไม้ล้างมือซะหน่อย นี่ครับมาแล้ว นี่ถึงข้างหน้าทางเข้าเนาะ นี่ มีแยกหญิงชายเนาะ ข้างหน้าก็เป็นอ่างล้างหน้าเนาะ ข้างหลังน่าจะเป็นที่ฉี่ ลองเดินไปดู นี่คือห้องน้ำนะ นี่คือที่ฉี่ แล้วก็มีห้องน้ำ ข้างหลังก็เป็นแทงน้ำธรรมดา โอเค เดี๋ยวเราฉี่ก่อน ห้องน้ำเขาก็ดีนะครับ มีแยกชายหญิง สะอาดสะอ้านดี แล้วก็อยู่ติดริมบึงด้วย สวยงามมากเลย สบายครับ เข้าไปฉี่ล้างมือสบายมากครับ
เอาละครับ วันนี้เราก็เดินมาจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะรีบกลับบ้านแล้ว เพราะว่า
จะตกแล้ววันนี้เดินมาก็ประมาณสี่กิโลกว่านะ เราเดินรอบใหญ่เลย ก็พอไม่เมื่อยขา เดี๋ยววันหน้าต้องมาแก้ตัวใหม่ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ แต่ห้ามปั่นจักรยานนะ ให้มาเดินมาวิ่งได้ โอเคครับงั้นวันนี้เราก็ขอจบทริปสั้นๆในวันหยุดแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหลังโควิดหมดนะครับ ไปนะครับ อ่าเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บึงหนองบอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ๋อ ไม่ใช่ ตอนนี้ <laughs> เอาอู้ตายแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ พูดผิด ไม่ไม่ต้องผิด เดี๋ยวต่อเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก